ของฝากหมกหน่อไม้พี่น้องมาจากบ้านพูดนะ ผักเพิ่นเหี่ยวหมดถึกแดดพี่น้องต้นหอม โหระพา ต้นหอมงามงามพี่น้องพูดนะ ปาดพูดนะ งามงามโอ้ยอยากโชว์เด้เนาะ แจกกันเอามาแบ่งกันพูดนะต้นงามงามพี่น้อง เอ้ยเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เอามาฝาก หลายอยู่ดอกพี่น้องในถุงนี่ พี่ของดีพี่น้อง คุณนะ
ขนมมีอะไรถุงก็ได้
ของดีต้นทุเรียนถ้าเบิ่งพ่อบ้านปลูกมันสิมีหมากอีบ่บัดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
ว่ามีมาก็กินใบก็ได้เด้อ
เออพุ่นน่ะเฮ้ยทุเรียน
เออ
เออพุ่นน่ะเพิ่น จากเราสิปลูกได้คือเขาบ่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
อืม
อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องนี่สับ อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องสับปะรดสับปะรดพุ่นน่ะ
เนี่ยปลูกว่าได้เป็นไม้ก็กินใบเอา
สับปะรดนี่หยังบุนี่ เออ พี่น่ะทุเรียน
ต้นจะบาทเนี่ย
ต้นละ170 บาทพี่น้องนี่ต้นละ170
บอก
บาท พุ่นน่ะ มีผักมีเพิกมาให้พร้อมอู้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่มาฝาก <laughs> เอาป่ะนี่อัปเดตทุเรียนดอกพี่น้องของเขาอันนี้แหม
เออ หอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วพี่น้องพากินได้มาแรงนี่ นี่สับปะรดสับปะรดนี่หยังบุเนี่ย มาจากบ้านนั่นแหละพี่น้อง บ้านเฮาบ้านเฮามาจากศรีสะเกษเด้อพี่น้องนี่
ทุเรียนภูเขาไฟว่ะ
ศรีสะเกษ แมน
โอ้ยภูเขาไฟคือสิแซ่บแห้งเนาะ
เอ้ยเนื้อเขาเอิ้นหยังเอาเนื้อผิวเอาแบบ เนาะมันสิแห้งๆเพิ่นว่าแต่ลองเบิ่งเด้อแมลงสิปาดให้เบิ่งสิแกะให้เบิ่งพี่น้องจัดเต็มนี่แหละถ้าเบิ่ง
ให้ มีแล้วให้ไหม
เออไม่นะ คนกำลังเมียน เอ้ย ของพ่อบ้านเด้อนี่เราสิปลูกอยู่ <laughs> เอ้ยสับปะรดเอิ้นหวานบ่บุสับปะรดก็ได้ เอาพี่น้อง ไปเลยเด้อถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้ากินอันนี้ต้นสองต้นนี่ <laughs> มันสิหมากมีหมากคือเขาบ่มีผลมีหยังบ่พี่น้องเอาไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ